บ่รอดไว้ให้มันยากไม่ดูดินะ ยู่ขึ้น
นี่
ยู่ขึ้น
นี่
ไปจ่าอีมัน ใจ
อิหยัง
เอาเจ้าบ่ตกใจบ่บ่ย่านบ่
เจ้าเป็นหยังเจ้าเป็นหยังของเจ้า
เอา
บ่เฮ็ดเวียกก็เล่นปานเด็กน้อย โอ้ยเห็นบ่เขาเบิ่งผักเบิ่ง อันนี้อยู่นี่กะหล่ำเฮานี่กำลังคะน้าเฮากำลัง ออกดอกออกผลน่ะนี่
โอ้ย10 ปีสัตว์ก็บ่เคยเห็นว่าเบิ่งกะลำจักเทื่อดอก อันเจ้า
อิหยัง
ว่างบ่
ว่างจั่งใดเฮาเฮ็ดงานอยู่นี่
เฮ้ย ว่างจักหน่อยบ่
บ่
ยี่บ่าวอุดร จักหน่อยนะ
จักหน่อยหยัง
นี่แม่ นี่
อิหยัง
ก่อฟางใหม่เพิ่นเพิ่งปั่นข้าวหอมๆเลย
เป็นหยังบัดนี้
ไปเล่น
บ่เฮาบ่แม่นเด็กน้อย
โอ้ย สิมาเด็กๆดูอีหยังผู้เฒ่าก็เล่นได้หมดหั่นล่ะ ไปไปเป็นหมู่ข่อยแหน่
โอ้ยบ่
เอามา
อยากเล่นอีหลีนี่
ก็เล่นตัวเนาะ แล้วเขาสิมาซอยดอกแล้วเขาสิมาซอยเสียหญ้า
อยากเล่นเจ้าสิเอาสาดมาหยังนี่
แม่น ไอ้ปูเล่นเครื่องแล้วกระโดดได้เด็ดดึงๆขึ้นแล้วอุ้ย
เอาไปซะนะ
เอามา
โอ้ย
โอ้ย
เล่นปานเด็กเล็กเด็กน้อย
เล่นเป็นหมู่เนี่ยจังเรื่องมากเนาะเจ้านี่เนาะมา
ไป
นี่สอนกันเรื่องนะ
โอ้ยเนาะเล่นปานเด็กน้อย
เดี๋ยวขอยั่วนี่ไปก่อนมันตัดหน่อยก่อน
ไป
เอ้า สายไปแล้ว
เออเจ้าสิขึ้นไปหั่นน่ะ
แม่นไปเรื่องกูแล้วมาเด้อ
เออขึ้นไป
เจ้าดันดาข่อยเด้อ
เออ
เด้อ เจ้าดันข่อยเด้อ เอาดันเลยดันเลยดันดางเลยดันดางเลยดันดางเลย
ดันดากเลยบ่
เออดัน
นี่ นี่ โอ้จ้างน้ำมาแม่กระลืนเลย
ปัดโตเก่งเท่าไหร่หรอกเลย ปัดโตที่กระลืนมาโอ้ยขาเจ้าทุกคนมึงเป้าด่วน
กระลืนเลยมาทำมาหมด
บอกเนี่ย เล่นน้ำเล่น เนี่ยหัวกันเที่ยว
กระลืน
จับจะไปเด้อเขาเลย
มาโลด
จับจะกดไอ้นกมึง
แบะ จ้างกันน้ำบ่ทันจ้างกันน้ำบ่ทัน
โอ้
เฮ้ย โอ้ย
โอ้ย
แย่
จำไปเลย
ทำดอกยัง
จำไว้
จำยังจำอยู่แล้ว
บ่ต้องเข้ามาอีกเลย บ่ต้องเข้าเฮือนเลยมีประตูเฮือนเลย
ใช่อยู่หันละ ปานเราว่าจมว่าใคร มาเล่นอยู่
แต่มันคายเห็นละ
ไหน
ส่วนเล่นนิดเดียวนั่นที่ตายเนาะ
เจ็บบ่ล่ะ
ห่วยเจ็บไปแล้ว
เกิดเลย
โอ้ ตอนแรกสิเบ็ดกับเขาเจ้านอนเก็บนอนนอกบ้านโลด
เดี๋ยวแก
ว่าสิแกล้งมันมันไปแกล้งเจ้าของพอก่อนเฮ้ยเบาด้วย